โย่ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กับรายการ M วัน X ศูนย์ นะครับ หลังจากที่ห่างห่างห่างหายกันไปเกือบสิบวันนะครับผมเพราะว่าเพราะว่ามันติดอะไรหลายๆอย่างนะครับวันนี้ผมมาพร้อมกับเกม Minecraft นะครับผมอันนี้ก็เข้ามาแล้วรู้สึกมาหลังจากจะปรับมูดอารมณ์ ปรับมูดกันได้แล้วนะเพราะว่าเห็นแล้วคิดถึงเพื่อนนะครับอันนี้ก็จะมาเล่นเป็น mod อะไรมั่งครับคือเป็น mod อ่าหลักๆจะใช้สอง mod นะครับผมเห็นว่าไอ้เฮียนี่น่ากลัวจริงๆไอ้ mod The Man from the ทุย The Man from the ฟงฟงฟงช่างแมงแล้วก็มี mod ปืนมาด้วยนะครับผมดูซิไอ้ที่พวกมึงกรีดการ์ดกันเนี่ยจะจะสยบเด็กแก๊งอย่างกูได้ไหมมากันเลยสร้างเซิร์ฟนะครับสร้างห้องถ้าใครต้องการดูแบบซีรีส์ผมก็ต้องอาจจะ drop drop เวอร์ชันเกมให้มันลงมาหน่อยถ้าใครโอเคผมก็พร้อมเสมอนะครับอยากให้ซีรีส์อะไรก็สามารถแนะนำกันมาได้นะครับผมไอ้พวกกรีดกราดอ่าเราก็ลืมไปลืมบอกไปลง shade shader ด้วยไอ้พวกที่มันร้องกรีดกราดกับไอ้ไอ้ mod นี้มันจะขนาดไหนวะอ่าควรทำอะไรต่อเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวให้ดูตัวละครก่อนนี่ตัวละครผมเป็นไงเท่เท่ดิมาเราอย่างแรกคือเราต้องไอ้นี่ก่อนตัดไม้ดิพื้นฐานมันต้องใช้ไม้อยู่แล้วเฮ้ยร้องทำเหี้ยอะไรเนี่ยอืมแม่แม่มึงอะร้องหาพ่อมึงเหรออ๋อหันนี่เหก็หลังจากที่ว่าผมไม่ได้เล่นมาเกือบสิบปีได้นะ Minecraft พี ซี อะถ้าไม่นับ พี อี ถ้า Minecraft พี อี อะผมเล่นครั้งสุดท้ายตอนสมัยเรียนอะไรมั้งอันนี้เห็นว่ามีม็อบม็อบอะไรนะม็อบที่ว่าห้ามส่งเสียงดังอะไม่ได้ม็อบนะม็อบม็อบอันนี้ก็กลับมาก็ลองกลับมาเล่นนะครับไม่ได้กลับมาเล่นไม่ได้กลับมาไม่ใช่เลยเฮียก็ลองกลับมาเล่นดูเออก็กลับมาเล่นแหละกูที่เฮียอะไรของกูเนี่ย เป็นเกมโปรดเกมหนึ่งนะครับผม ครั้งล่าสุดของคอมผมจำได้ล่าสุดผมน่าจะเล่น เล่น เล่นแรกๆตอนปสามมั้ง หนึ่งจุดห้าจุดสอง แล้วก็มาเล่นอีกทีเป็น หนึ่งจุดเจ็ดจุด หนึ่งจุดศูนย์ ที่อะไรสักอย่างอะแหละ เออช่วงนั้นลงมัดโคตรมันเลย ตอนนี้ก็กลับมาเล่นดูก็ คิดถึงบรรยากาศเก่าๆ คิดถึงเพื่อน คิดถึงใครหลายๆคน แต่ตอนนี้ไม่เหลือแล้ว กูคนเดียวแหละ ไม่เอ้ยเอ้ยคือไปต้องเอาคนแก่ดิ ตายสิ ตายสิ เออ แม่ ไอ้ skill การ craft อันนี้เสกไม่ได้นะ เห็นนะ ไว้ดูการ craft นะหาว่าผมโกง ใช้สูตรไม่ได้ด้วย แต่เวอร์ชันใหม่ๆเนี่ย mod ไม่ค่อยมีเลยฮะ
น่าจะประมาณนั้นไม่ค่อยมี ทำเหี้ยทำขวานมาเลยเออคุณทำขวานมันทำ อันนี้ไม่ได้กูขับขวานได้เก่งนะไอ้ ค่อยไปค่อยดู อย่างแรกคือเราต้องสร้างบ้านนะต้องสร้างบ้าน ตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้ เฮ้ยก็ต้องตัดไอ้ไปก่อนกูได้คอนเทนต์คอยนะว่าคนไม่รู้เลย ใช่เขาไม่รู้ก็ไม่ได้ใช่ไหมแต่ที่ไม่ชอบได้แต่ว่าเขาไม่รู้เนาะ ก็ถ้าอาจจะห่างหายคนในคอนเทนต์ก็ได้ ไอ้เหี้ยกูตกใจหมดเลยสัตว์ลองนั่งบวกเออเอาที่เราเนี่ยเราเอาแมวนะด่าแมวไม่ได้ แมวนะ ขอพองนะเอาได้กูแดกเออเอาได้กูแดกตายดิเอาขวานไปขวานขวาน มันจะเอาไปไหนครับแต่เกมนี้เกมนี้ไม่เกมนี้ครับ
อันนี้เราจะมาสร้างบ้านกันก่อน แม่มึงไงเหี้ย ด่าคุณด่าอยู่ได้สัตว์แม่แม่แม่มึงอะ แม่มึงอะ กูทะเลาะกับแพ้จริงดิแพ้ไอ้เหี้ยอะไรแก บ้านเราต้องหันหน้าลงน้ำดิโถ เฮ้ยเหี้ยมันต้องทำไฟด้วยนี่ว่า ลองรีบสร้างบ้านก่อน เผื่อทำไฟไม่ทัน ไหนวะไอ้ม็อบนั่นนะนี่ว่ามันจะโผล่มาตอนเช้ามันไม่โผล่โผล่แต่กลางคืนไง มึงต้องโผล่ทั้งตอนเช้าทั้งคืนเลยจะได้หลอนๆหน่อย การสร้างบ้านของผม รวดเร็ว เจียว เอ่อทำชั้นสองเลยดีกว่า ชั้นสองเราทำเป็นระเบียงยื่นออกมานิดนึงนะครับไว้สอดส่อง ไอ้เป็นไงโถ ตอนแรกว่าจะทำซีรีส์มาแหละ แต่คิดว่า ลองดูก่อนนะครับว่าผลตอบรับดีไหม ถ้าผลตอบรับดีก็ถ้าใครอยากทำซีรีส์อะไรก็สามารถแนะนำมันได้นะครับ นี่โอเคไปดูเป็นร่างแล้ว หน้าบ้านอยู่ไหน อ้าวไม้หมด อ๋อ ยังเหลืออยู่ ได้อยู่มั้ง เออ ว่าจะทำเป็นสามเหลี่ยมมั้ยนะ เออ ดูดี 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 โอเค ได้อยู่ มา เมื่อทุกอย่างโอเคแล้ว กล่องครับกูหายไปไหนไอสัตว์ ตอนนี้ผมค่อนข้างระแวงนะครับ เมื่อกี้ผมไปซื้อของที่เซเว่นมาโคตรระแวงเลย ถ้าตำรวจเห็นนี่คือรวบกูเลยเนี่ย ตกใจหมดทุกอย่างเลยเฮีย ตกใจแม้กระทั่งหมาหน้าเซเว่นนะฮะ เสียแม่งงับขายหมาย หิน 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 มันไม่มีหินเลยเหรอวะแถวนี้ ไม่อยากออกจากไกลบ้านเท่าไหร่นะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวมืดแล้วกูวิ่งหนีไม่ทัน โอ้ย แกะเต็มเลย แกะ แม่มึงอะ เป็นเหี้ยด่าแม่กูได้ มันเกมเกมสำหรับเด็กจริงปะเนี่ย แบะ เสียงเหี้ยอะไรสัส โอ้ดูมันครวญครางกันเนี่ย กูเริ่มรำคาญแล้วไอ้สัส แม่มึงอะ อืมแบะ เสียงเดินอ่ะ เสียงเดินสัตว์อ่ะ เฮ้ย แดกยากเหี้ยเสียงดังที่หาย แม่มึงอะ โอ้จะมืดแล้ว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 บ้านบ้านกูอยู่ไหน กูหลงทิศปะเนี่ย ยังไงใช่ปะ เออ กูกลับถูกเว้ย ดาดาดา นี่นะไอ้เหี้ย สร้างประตูก่อน โอเคได้อยู่ เฮียลืมไปต้องทำไฟนี่หวะ ไอ้เฮียมันต้องใช้ไม้ธรรมดา ขอสักหน่อยนึง เดี๋ยวตอนเช้ากูมาตัดให้หมดเลยเพื่อน เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน เฮีย เกมเฮียอะไรสัตว์น่ากลัวชิบหาย นี่ไงเราได้ไฟ อันนี้คือ ถ้าหลายคนก็บอกเออดูคราฟอย่างนี้ก็ได้แต่ทำไมผมไม่ใช้นะครับเพราะว่า คือมอดอะมันไม่มีให้ดูไงอย่างโตอย่างเงี้ยเราจะดูมันมันดูไม่ได้ แล้วผมไม่ได้คนที่จำมาด้วย เฮ้ยเหี้ยอย่านานดิกูกลัว ไอ้ ไงผมมีไฟ นี่ไง ติดไว้ด้วยเดี๋ยว monster เกิด เฮ้ย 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 เสียงอะไร เสียงเหี้ยอะไรวะ กู กูก็ไม่เห็นมีอะไรเนี่ย กูไม่อยากลงจากบ้านเลย แต่กูไม่อยากอยู่บนบ้านด้วย แต่กูอยากเห็นนะ เฮ้ย เฮ้ย เหี้ยกูกลัวไอ้สัตว์
Clap along if you feel like a room without a roof.
อืม กูเห็นไอ้เหี้ย เหี้ยขนลุกเห็นปะ เห็นเห็นนะขนลุกไอ้เหี้ย เกมเหี้ยไอ้สัตว์เกมสยองขวัญอะไรไอ้เหี้ย ขอทำใจ ไอ้เหี้ยขนลุกยังไม่หายเลยสัตว์เกมเหี้ยน่ากลัวชิบหาย เอาหน้า ใจกล้าหน่อยอุ้ย โอ้กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วโอ้ย มันคนคานมันคนคาน สงบแล้วใช่ไหม สงบใช่ไหม ไอสัตว์ คู พอได้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูซอมบี้กูก็พอได้ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย skeleton มึงเอาธนูยิงกูเดี๋ยวนี้เลยไอ้เหี้ยกูกูกู ควย เกมเกม ไอ้เหี้ยมันเกมเด็กเล่นจริงไหมเนี่ยไอ้สัตว์กูกูกูขนลุกไปหมดละ กูทำอะไรไม่ถูกกันเนี่ย สด กูว่าไอ้เหี้ยไอ้ mod เหี้ยเนี่ยกูว่ามี part เดียวอะ กูว่ากูต่อเติมให้มันเต็มดีวะ น่าจะ save อยู่แหละ save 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 โอเค โอเค save ไม่น่ามีอะไรละ โอ้ย ไอสัตว์เอ้ย มาเรามาตัดไม้กันต่อ เนี่ยกลัวปากแหละอ๋อมึงนี่เอง เอาขวานกูไหมล่ะไอสัตว์ ไม่เอาไม่อยากอยู่ไกลไป ย่างเนื้อนี่ดิ เออ ตอนนี้กูเกิดอาการเริ่มหลอนละ แล้วคืนนี้กูจะนอนไม่หลับ ไอสัตว์เด็กแว้นแถวบ้านกูเยอะจริงๆต้องขออภัยเสียงรถด้วยนะเพราะว่าบ้านผมอยู่ติดถนนไอ้เหี้ยเด็กแว้นแม่งเยอะ ไอ้เหี้ยมัน กูไม่มีกระจิตกระใจทำอะไรเลยวะเป้าหมายกูไม่มีเลยในเหี้ยกูกลัว เราจะไปกลัวอะไร มันก็แค่เกมนะไปคิดมันมากเลยโถ เฮ้ย ลมเข้ามาไหมวะ คิดมากมันไม่แค่เกม แต่กูมองซ้ายมองขวาตลอดเลยเนี่ย นี่กูมีดาบนะ ไม่มีตัวเหี้ยอะไรมากัดกูใช่ไหม ไอ้แร่มีแร่งั้นเนอะแต่ใจไม่ถึงว่ะ อ๋อเงาเงาเงาน้ำกูงงตกใจหมด โจะโจะเจ๊ เราจะกลัวอะไร กูจะเอาใส่น้ำเหี้ยน่ะคาไฟสิ โจะ เจ๊เรียบร้อย เหมาะ กลัวนะแต่เหี้ยชอบเสือกจริงๆเลยสัส เสือกอยากจะเห็น กูไม่เหมาะเกมพวกนี้เอ้ยไม่ใช่ดิกูไม่เหมาะเกมผีเลยนะเนี่ย โมเมะมะโปะเปะปุเปะโปะ ที่เราสร้างอย่างนี้ขึ้นมาถ้าแบบสร้างบ้านแบบดีๆผมไม่ใส่อย่างนี้หรอก แต่ใส่กูไว้เคยชม น่าจะเคลียร์ โอเคเคลียร์เนี่ยผมไม่ค่อยชอบไอ้แสงนู้นแสงแรกตรงนู้นนะแต่ผมซูมให้ดู เห็นนะ ไอ้เหี้ยเห็นแล้วแม่งหวาดระแวงชิบหาย เราสร้างรูสักหน่อยนึง ไว้เซิมๆ โอเค Enderman น่ารัก คือจะเล่นอีกคืนหนึ่งนี่คือผมต้องสร้างเซิร์ฟใหม่เหรอ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย กูยังไม่เห็นเลยสัตว์ โอ้โหกูเห็นแล้ว โอ้ โอ้ มองหน้าหาแม่มึงเหรอ โอ้ ถ้าเราไม่มองถ้าเราไม่มองมันจะไม่มาหาเราใช่ไหม กูว่ากูว่ามันน่าจะมาหาเราละ สัตว์มึงมาไอ้เหี้ย ประตูบ้านมันน่าจะเปิดไม่ได้มั้ง สัตว์ มึงมามึงมา กูสู้นะเว้ย กูสู้นะ กูสู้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 บอกเลยกูสู้ มึงมาทางไหน มึงมา ไหนอะ กูกูไปกังฟู กูกูกูเรียนกังฟู กูเรียนกังฟูมา เฮ้ย อะไรอะ อะไรอะ เออเปิดประตูบ้านให้เป็นเหรอ อะไร ทำไมมันกูได้เสียงไฟไหม้ แม่มึงไง
โอ้ยอะไรอะทำอะไรแล้วก็บ้านกูเนี่ย โอ้ต้องไปซอมบี้ โอ้ยเหี้ยได้รับใหม่เลย โอ้โอ้เหี้ยไป โอเคน่าเสร็จแล้วแต่เราเดี๋ยวเราไม่ใช่บ้านกู เดี๋ยวเรานั่งกันไปไหม
ชูมือหาพ่อมึงไงไอ้สัตว์ โอ้ยเหี้ย Enderman ไอ้สัตว์กูก็หลอนไปหมดแล้ว เราปะบ้านก่อน แสดงว่ากูต้องสร้างบ้านหินใช่ไหมกูถึงจะสู้กับมันได้
ลงมาทำอะไร
ปะหมดแล้วใช่ไหมนั่นแหละ เจ๋งแจ๋ว ไอ้สัตว์ตรงนู้นมาคืนเดียวเหี้ยมึง สองคืนติดเลยเหรอ หวย มองหน้าแม่มึงเหรอ โอ๊ย แต่ว่าบ้านกูอีกตัวนึงไงไอ้สัตว์ รู้สึกเห็นอะไรแบบๆหรือคิดเองวะอ๋อน่าจะตุ๊กตาของ ไอ้แมงมุม เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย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 ปิดทำเหี้ยอะไรสัตว์ เฮ้ย กูหลอนทั้งหมดแล้วไอ้เหี้ย โอ้ย เช้าแล้ว เฮ้ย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  กูกูสู้นะกูสู้นะ กูสู้นะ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  กูเป็นกังฟู อุ้ย มึงมามึงมา มึงมาเลย ไอ้เหี้ยเช้านายสัตว์ กูอยู่นี่กูอยู่นี่ กูอยู่ตรงนี้ เข้าบ้านไม่ได้ดิควาย ไหนอะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยนี่ กูตาย พ่อมึงไงเหี้ย บ้านกูโดนเผารอบสองแล้วนะ แต่ซอมบี้ส้นตีนนี่แดกกูแน่เลยหรือมึงโดน เออ นั่นแหละไอ้สัตว์ โง่ เอาล่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมรายการ M วัน X Zero นะครับ เราต้องขออภัยทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ที่ห่างหายไปนานนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาแล้วก็จะลงคลิปให้ถี่ขึ้นนะครับผม ก็ถ้าใครชอบเกม Minecraft หรืออยากทำซีรีส์ Minecraft ก็สามารถคอมเมนต์กดไลค์ได้นะครับผม ก็ไปเจอกันคลิปหน้า อีเกม เกมขี้